เพราะธรรมดาแล้วเพิ่นเห็นแม่ร้อยว่าสนใจเขาแบ่งเช้า
ครับเอาบักลาพระโอรสหน่อยเมื่อรายงานตัวกับพี่กับน้องมาฝากเนื้อฝากตัวแน่ครับ เอาน้องน้ำมุนต์ก่อนสรุปเอา
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องละมนประวันรัตน์หมอลำใจเกินร้อยค่ะ
อีลามาจากบ้านใดบ้านเกิดเมืองนอน
บ้านเมืองเปื่อยตำบลเมืองเปื่อยอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
อายุจักปีครับ
อายุ สิบเอ็ด ปีค่ะ
ครับเอาพระโอรสหน่อยนะมานีครับ
ครับสวัสดีครับน้องกาฟิวพัทรพงศ์หมอลำใจเกินร้อยครับมาจากบ้านหัวฝายตำบลเสือโกกอำเภอว่าปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ
บักลานี่อายุจักปีครับ
อายุสิบสามปีครับ
สิมาสมัครเป็นพระโอรสน้อยบ่
เป็นพระเอกครับ
พระเอกจะได้ขี่ไข้ข้อบนท่านในหลอนยุคก็อยากเป็นพระเอกเสียงดีซื่อๆกับล่ำบ่มวนเป็นพระเอกบ่ได้เลยเหรอ
ล่ำเป็นเยอะครับ
ล่ำเป็นโยเอากันล่ำเป็นล่ำให้พี่น้องสะตือเข้าฟังเบิ่ง
ความตั้งใจบ่ไหวลม สิบนิ้วยืนย่อประนมผมขอกลุ่มขมาต่อ บารมีของพ่อศิริชัยมาซอยอุ้มกาฟิวหน่อยเขาฟังฝัน
ได้เป็นพ่อเขาเลยไหน
พ่อบอยเป็นผู้ปั้น
โอ้ยมันคืนยากแต่เนาะ
สักวันหนึ่งต้องมีหวังด้วยพลังบ้านเอบีและเอฟซีใจเกินลอย
ฟังย่ำใดก็สะเทือนใจไว้เรา
ขอนำห้อยสืบสานไล่ฝากไว้สู้อ้อมใจสาธาทานเบื้องหลานแน่ อายุเพียงแต่สิเริ่มสิบสามอย่างเขาวางไว้ ว่าเมตตาที่ลาได้ มาไล่จากแฟนครับขอบพระคุณเด้อครับสิบ่ลืมพระคุณทาน
ลืมจังไดสองพันพุ่น
สิบนิ้วหลานกาฟิวหน่อยย่อเพียงเสียงก้าวกระหม่อมให้แฟนหักให้แฟนหอมคอยสานฝันให้บักลากาฟิวหน่อยอย่าปล่อยวาง พ่อบอยศิริชัยเป็นผู้สร้างลูก
พออีกแล้ว
ลูกสิย่างตามห้อยไปสู่ด้วยใจบ่มีถอยลูกพ่อบอยแม่แอนนี่
เออใครโย ใครโยบอกว่าพอไง
สิสู้เอาให้เต็มที่โอกาสนี้บ่ได้ปล่อยใจเกินร้อยเพิ่นซอยไว้ พอปานฟ้า เปิดปองทาง พระคุณเออโลน
พี่น้องเป็นไดขันมวนโตเมื่อดังๆแน่
ขอบคุณครับ
ปัดโทษว่าเป็นล่ำบ่เป็นอายุสิบสามปีคันล่ำมวนปันนี่เมื่อแรกนี่ล่ำเป็นพระเอกแท่นอายซะ
โอ้ยไอ้พะนะเขายังมาพอพอพออยู่แล้วเสียบเป็นไอ้เขาอยู่